สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับทาร์ต marshmallow chocolate tart ezy sweet gold seletion นะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้มี แป้งสาลี อัลมอนด์ ไข่ นม ผลิตภัณฑ์จากนม ถั่วเหลือง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง และถั่วที่มีเปลือกแข็ง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ มาแกะกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ตึ๊ดๆๆตัวนี้นะครับ Only at 7 นะจ๊ะ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเชือดแกะมา เออจ้ะ ตัวนี้ราคา 30 กว่าบาทนะครับจำไม่ได้นะ 35 หรือ 39 บาทนะครับแต่ไม่ถึง 40 บาทนะจ๊ะ นี่ตั้งตึ๊ดๆๆนี่จ้ะให้ดูนึงอันนี้นะครับพูดตรงๆเลยนะครับเขาก็เคยทำแหละ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนนะครับ จากช็อกโกแลตนะครับ เป็น marshmallow นะจ๊ะ <laughs> เนี่ยเคยกินอยู่นะครับ บ้างอย่างเดียวกันเลย เฮ้ยตา marshmallow สีขาวเนี่ย นุ่มๆ แต่หวาน นุ่มมาก แต่ก็หวานมากด้วยส่วนช็อกโกแลตนะครับ ก็เกรดดี ของข้างบนกรอบด้วย โอเคนะ ก็ถือว่าไม่กักกลายเป็นว่าตัวเนี้ย หวาน ใครไม่ชอบกินหวานนะครับ คุณอาจจะไม่ชอบ แต่ส่วนมากอะเค้กเซเว่นขายเด็กไง เด็กก็จะกินหวานๆเงี้ยครับ เพราะว่า marshmallow ตรงนี้นุ่มนะ แล้วก็หวาน สมัยตอนเป็นเด็กๆอ่ะเด็กก็ชอบกินอะไรนุ่มๆหวานๆเงี้ยนะครับ แต่พอเป็นผู้ใหญ่อ่ะเรากินหวานน้อยลง ความหวานไม่เอาสีขาว คราวนี้ในส่วนที่เป็นช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตที่ทำได้ดีนะครับ รสชาติเข้มข้น ไม่ได้หวานมาก กลายเป็นหวานกลางๆ บวกหวานมาก แล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นทานะครับ ที่มันเป็นแป้งอ่ะ ซึ่งก็ทำได้อร่อย ตัวเนี้ยหวานไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่นะ แต่ว่าสำหรับเด็กอ่ะชอบแน่นอนว่าสมัยพี่เป็นเด็กๆอ่ะ เฮ้ย marshmallow นิ่มๆเงี้ยเราชอบ แต่มันนิ่มแล้วมันหวานนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับช็อกโกแลตข้างบนเนี่ยก็เป็นช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับ ให้รสชาติที่แบบว่าอร่อยนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อเค้กดี ตรงนี้แหละ marshmallow นะ <laughs> มันหวานนะครับสำหรับผู้ใหญ่แต่นิ่มนุ่มนะครับ นี่จ้าโอเค ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม โอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ